น้องเดมี่ทำหน้าทะเล้นน่ารักมาก เป็นอีกหนึ่งครอบครัวในวงการบันเทิงที่น่ารักและอบอุ่นมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับครอบครัวของสาวลีเดีย ศรัณย์รัชต์และสามีแมทธิวดีน ที่หลังจากที่ทั้งคู่มีลูกชายลูกสาวอย่างน้องดีแลนและน้องเดมี่มาเติมเต็มความสุขให้กับครอบครัว ก็ทำให้บ้านนี้มีสีสันมากยิ่งขึ้น และอีกทั้งคุณตาคุณยายยังหลงหลานสาวเดมี่สุดๆ เพราะว่าสาวน้อยเป็นเด็กที่น่ารักน่าเอ็นดูเหมือนกับตุ๊กตามากๆ ไม่ว่าจะเป็นตาจมูกปากก็มีความสวยที่ครบเครื่องสุดๆ จนทำให้ชาวเน็ตต่างก็เข้ามาขอเป็น FC ของน้องเดมี่กันเพียบ แต่ถ้าใครที่เป็นแฟนคลับของบ้านนี้ ก็จะเห็นได้ว่าปัจจุบันน้องเดมี่มีพัฒนาการที่แข็งแรง ฉลาดสมวัย แถมคุณแม่ยังเปิดอินสตาแกรมให้แฟนๆได้ชมความน่ารักของลูกๆกันอย่างเต็มอิ่ม และไม่ว่าจะเทศกาลอะไร คุณแม่ก็มักจะจับลูกสาวมาแต่งตัวให้เข้ากับเทศกาลอีกด้วย ซึ่งช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาคุณแม่ยังมีภาพน่ารักน่ารักของน้องเดมี่ให้ทุกคนได้ชมกันอยู่ตลอด ล่าสุดแม่ลีเดียได้ออกมาอวดความน่ารักแสนซนของน้องเดมี่ทำหน้าตาทะเล้นให้กล้อง ขณะที่กำลังยืนจับมืออยู่กับพี่ดีแลนพร้อมลงแคปชั่นว่าสุขสันต์วันเด็กนะคะ #DDay งานนี้แฟนคลับต่างก็เข้ามาแซวความน่ารักของน้องเดมี่กันด้วยว่าทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะลูก น่ารักจริงๆ เจอความน่ารักน่าเอ็นดูของน้องเดมี่เข้าไป ก็ทำเอาแฟนๆ ต่างพากันอมยิ้มไปตามๆกับความน่ารักของน้องเดมี่กันไม่ไหวแล้วล่ะค่ะ ต้องบอกเลยว่าสาวเดมี่นั้นน่ารักมากๆ ยิ่งทำหน้าตาแบบนั้นก็ยิ่งทำให้แฟนๆ ต่างพากันหลงรักสาวน้อยเดมี่เข้าไปเต็มๆเลยค่ะ